มาจับจอง ในเท้ามหาพรหมกันถือว่าเป็นโอกาสอันดีงามเพราะสำหรับตำราการสร้างเท้ามหาพรหมนี่นะอาตมาจะบอกให้เลยจากครูบาอาจารย์จากปู่ย่าตายายที่เคยเล่าตาของอาตมานี้ตาของอาตมานี้เป็นคนพื้นบ้านขนอนเป็นคนพื้นผู้นี้ เป็นญาติกับอาจารย์เฮงไพรวัลย์เคยเล่าให้ฟังว่าเมื่อครั้งที่ตอนเป็นฆราวาสท่านเป็นอาอาจารย์ ทุกคน แม้กระทั่งคุณอันโอเกจะมาสร้างเหรียญคงเหรียญอะไรขึ้นมาก็จะต้องมาปรึกษาท่านอาจารย์วันชัยแม้กระทั่งการสร้างเหรียญ เมื่ออาจารย์พระพรหมมาปลุกเสกมาอะไรมาร่วมพิธีกันนั้น ก็จะต้องมีอาจารย์วันชัยมาร่วมพิธีการ จะต้องนำน้อมนำเอาข้อมูลต่างๆอาจากท่านอาจารย์วันชัยนี้เอามาสร้าง แต่หากว่าการสร้างโดยสายโดยตรงเลย การสร้างสายพระพรหมโดยตรงของโคเก่า สำหรับตำราของอาจารย์เฮงไพรวัลย์ตอนนี้ผู้ที่ได้อนุรักษ์และได้ศึกษามามีอาจารย์อาวะอยู่คนเดียวก็คือท่านอาจารย์วันชัยของเรานี่เองเพราะฉะนั้นเหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญรุ่นวาระอันสำคัญและต่อไปข้างหน้าท่านจะมีเวลามาสร้างให้เป็นการพูดเองมาสร้างให้พวกเราได้ติดตัวกันอีกหรือไม่เราไม่สามารถที่จะรู้ได้ เพราะว่าท่านอาจารย์วันชัยก็มีอายุขัยอันมากแล้วเจ็ดสิบขึ้นแล้วและก็ท่านอาจารย์ก็มี สังขาร สังขารก็ว่าที่ยังหลงเหลืออยู่ในสายของครูเก่าจังหวัดนครศรีอยุธยาอยู่คนเดียว ซึ่งเป็นอาจารย์ฆราวาสมีอยู่คนเดียวที่สามารถสร้างเหรียญมหาพรหมสร้างพระพรหมให้ถูกต้องตามตำราของท่านอาจารย์เฮงไพรวัลย์อาศิษยานุศิษย์และญาติโยมที่ได้มาประกอบพิธีกันในครั้งนี้ และญาติโยมนั้นจึงแจ้งบอกเมื่อถึงเวลาแล้วเราก็มานั่งกันเป็นแถวเพื่อเสริมสิริมงคลเสริมดวงชะตาเสริมบุญญาราศีแห่งพรพระพรหมแห่งมหาพรหมอันเปิดโลกพระพรหมเปิดโลกมหาพรหมหนุนดวงชะตาหนุนดวงชะตาราศีไม่ให้ตกต่ำหนุนดวงชะตาราศีให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีวันนี้ เหรียญพรหมของท่านอาจารย์วันชัยแต่พระโบราณแต่ว่าเราได้ มีเหรียญอาจารย์วันชัยเหรียญพระพรหมอาจารย์วันชัยท่านอาจารย์วันชัยของเราเท่ากับมีเหรียญของอาจารย์เฮงไพรวัลย์เพราะว่ามวลสารทุกสิ่งทุกอย่างพิธีกรรมทุกสิ่งทุกอย่างนั้น เหมือนพิถีพิถันการสร้างเหมือนกับอาจารย์เฮงไพรวัลย์เจตนา ร่วมกับท่านอาจารย์วันชัยในวันนี้ตามตามหมายกำหนดการเวลาประมาณบ่ายโมงครึ่งพระเถรานุเถระที่ได้กราบพระรัตนามาท่านจะได้สู่ศาสนพิธีเพื่อจะแผ่เมตตาบารมีตามกำลังของท่านอาจารย์เฮงไพรวัลย์นั้นถ้ามาอธิษฐานจิตในวัตถุมงคลและพระมหานาคทั้งสี่รูปที่ได้กราบพระรัตนามาจากวัดสุทัศน์เทพวราราม เป็นดินแดนสถานที่เกิดที่ตั้งของท่านอาจารย์เฮงไพรวัลย์ณสถานที่นี้ถือว่าเรามาวันนี้ถือว่าโชคดีกันทุกคนเดี๋ยวจะได้มาข้อและจะได้มารับเหรียญรับวัตถุมงคลจากท่านอาจารย์วันชัยอันเป็นมงคลของเราเอาใครยังไม่ได้รับขันใครยังไม่ได้มาก็เข้ามาเมื่อถึงเวลาบ่ายโมงกว่าแล้วก็จะไม่มีเวลาจะได้เข้าสู่พิธีทางศาสนกิจของคณะสงฆ์ซึ่งจะทำพิธีการในศาสนกิจสืบต่อไปในช่วงนี้ท่านพระอาจารย์วันชัยก็ยังได้มอบครอบเศียรพระพรหม พระพรหมเปิดโลกให้แก่ศิษยานุศิษย์ต่อกันนะในจำนวนจำกัดเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างพระอาจารย์ท่านอาจารย์วันชัยนั้นท่านก็จะได้มาบำรุงพุทธศาสนาสืบต่อไปถือว่ามีโชคมีชัยเป็นสิ่งสำคัญแล้วในมงคลชีวิตของเรา
นุกันเยวะสัพพะธัมมาปสิทธิเมสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสุมาสหคตินามะอาภิปเตสุอาคโตปริจ